โอ้ยมันก็ มันก็ไม่ได้ยินแล้วสำเนียงโอ้
ขบ จดแม่
น่ะหายแล้ว
แน่นอนว่าภาวะทั้ง
เปิด
ไป ไปเรียกแม่มา ไปประตูกรุงเทพ
ปั่นเอง เห็นโทรศัพท์มันบีบปั่นเอง
บีบแต่ดิ เปอร์ คูเปอร์ ยิ้มหวานเร็ว
เดี๋ยวมันปั่นเองเลยกัน เดี๋ยวเห็นโทรศัพท์
มวนบอเปิด
ม่วนแล้วจนว่าน้ำลายไหล
ยิ้มหวานเร็ว ยิ้มหวานเร็ว เร็ว
เฮ้ย เฮ้ย ทางคุณทางคุณ ฮะ ทางคุณไหนติดนี่ไหม ของโตโยต้าไหมในหน้าหลังเลย
เนี่ย
กล้องในหน้าหลังเลยของโตโยต้าได้ของแท้ไหม
ชีมา มา
กล้อง
มา
แค่สี่พันนะ
กล้องบันทึกมันบ่
เออในหน้าหลังเลย
ชีมา นานี่น้อง
ว่าก็บ่ได้ใกล้เลยเนาะ
โอ้ย
ฮะ
ไอ้จีดาเลย
ฮะ
จีดา
นี่แหละเบิดขึ้น
ดีนะ
อยากกิน
รัตบอ โอ้เราเอา มันจะขาดเลย แม็ก เอามานี่เร็วๆมานี่เร็ว
แม่ทำอะไร
ๆเอาหนังสือมาเร็วๆ เร็วเอาหนังสือมาเร็วๆมา เนี่ย
ครูดี
ไอ้
คุณครูชื่ออะไร
ครูไม่ไป
คุณครูอ่ะชื่ออะไร
ครูชนะหนู อัน
อันนี้ ฮะ
อันนี้มาเขียน
เอออันนี้ไม่ได้เขียน
อันนี้ไม่เขียน
นั่นนั่นนั่น
ทำอะไรเนี่ยมันจะขาดเอาวางไว้
เบา
โอวี
อ๋อเป่า
เออ
เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม
เขียน
เขียนเสร็จยัง
ยัง
ยังเหรอต้องเขียนหน้าไหนอีกอะ
เขียนนั่นนี่ อามีตักเอออามีออัน
เอ เอแล้วก็อะไร
มีมี
เอแล้วก็อะไร
เอบีซี
แล้วก็อะไรอีก
เอบีซีเอบีซีเอบีซี นานู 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 นานู
คุณหมอ ของใครอ่ะ
ของครู
กุญแจของคุณครู
เจ็ดแปดเก้าสิบ สิบ อี
ดูเข้าข้างอย่างนั้น ผมสัญญากับเธอไว้สองสามเรื่อง สัญญาว่าจะให้เวลาเธอมากกว่างบสัญญาว่าจะเป็นพ่อที่ดีที่สุดของลูก แค่อาหารอย่างเดียว
ต้องคืนร้านให้กับเจีย และต้องไม่ไปยุ่งกับชีวิตผมอีก
เลิกทำตัวเป็นเด็กได้แล้ว
เจไม่เคยเข้าใจผมเลยใช่ไหม
แกพูดแบบนี้แสดงว่าแกยังเด็กเกินไป
เออมันจะหักกันปกติ
อย่าสุดอีกแล้ว
มันจะหักกัน
อือ
มันจะโดดใส่แล้วเนี่ย
ว่ามันโดดใส่นะ
อี
คูเปอร์ว่าอย่างนี้ เร็ว ไล่มันไปเร็ว ครับ
กูดี
เนี่ย
แล้วไปหมดแล้วนั่น
อืม
โอเคแล้ว
เอา มันไปยัง
ยัง
ไปหมดแล้ว
นั่งก่อน
อีกเยอะ ทำไมทำไมไม่
เอา
มีไหม
นี่
บางตำราผมก็ว่ามัด
เอาผ้าไปเช็ดดิ
ส่วนบางตำรา ผมบอกว่ามัดไปเพื่อมันแน่น ก็คือความเชื่อวิทยาศาสตร์ แม่งโคตร
เดี๋ยว
มึงลองคิดดูเรื่อง ในหมู่บ้าน แม่งเป็นยังไง
เอาไว้หนูนู่น
ตรงนู้นตรงไหน
เขา เขาขอไปอยู่นั่นได้บ่
อย่าเป็นไฟเลยนะ อี เนี่ย ก็ฟังอยู่ไหนเนี่ย
เยี่ยมต่ำ
ก็ฟังก็ฟังหนูขโมย
เดี๋ยวค่อยไปเอาเดี๋ยวค่อยไปเอา